เป็นสิงห์บุรีวะเนี่ย เออ สิงห์บุรีต่อไป ไม่เคยขับรถมาทางนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิจิตรนะคะ มาแวะร้านอาหารไก่ย่างแสงอาทิตย์ ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมชื่อ อยู่ตาม ทุ่งนาจ้ะ บรรยากาศดี มีไร่สำปะหลัง
มีไก่ย่างข้าวเหนียวกับส้มตำ
มีไร่มัน แล้วก็มีส้มตำ มีไก่ย่าง อ่า นี่คือ อาหารข้างทางของเราที่กินก่อน เดินทางก่อนจะไปถึงอยุธยานะคะเพื่อนๆคุณถามคุณจิมว่าอร่อยแค่ไหนไก่ย่าง เป็นยังไงคุณจิม เป็นยังไงครับ อร่อยยังไง บอกมาหน่อยสิ
รสรสไม่เหมือนอร่อย
ไก่ย่างแสงอาทิตย์ที่พิจิตร อืม น้ำจิ้มอร่อยอยู่ อืม อร่อยค่ะ หวานมาข้าวเหนียวไหม อืม อืม เดี๋ยวก็
ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าบอก ฮะ ขึ้นรถคันนู้นดีกว่า
หมดแล้วใช่ไหมคะ
Uh, what else we need?
อ่ะ
You got anything with us or not?
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เฮงเฮงรวยรวย
ส่งไปคน
เอา
คนละลูก
อ่าขอบคุณค่ะ
ส่งเจ้า คนละหิ
ขอบคุณลูกขอบคุณ
คนเฮง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีโชคดีค่ะเดินทาง
อ่ะ